สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Two Wheel Base ช่องของคนรักมอเตอร์ไซค์ตัวจริง ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กไบค์รถคลาสสิกรถสปอร์ตหรือรถสายสนามวันนี้เรามีรถที่เรียกได้ว่าเป็นตัวเริ่มต้นของแชมป์โลกหลายคน เป็นรถที่ถ้าคุณเป็นสายแข่งหรือมีลูกหลานที่ฝันอยากเข้าสู่วงการมอเตอร์ครอส คุณจะต้องรู้จักคันนี้อย่างแน่นอน วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ KTM 65 SX รถมอเตอร์ครอสขนาดเล็กแต่หัวใจไม่เล็กเลย KTM 65 SX เป็นรถมอเตอร์ไซค์สายสนามแบบออฟโรดแท้ๆที่ออกแบบมาสำหรับนักแข่งเยาวชนโดยเฉพาะ ไม่ใช่รถเอาไว้ขี่เล่นในหมู่บ้าน ไม่ใช่รถใช้งานทั่วไปและไม่ใช่รถที่ออกแบบมาเพื่อถนนดำ แต่เป็นรถที่เกิดมาเพื่อสนามดิน สนามโคลนและการแข่งขันอย่างแท้จริง หลายคนอาจจะมองว่ารถ หกสิบห้า ซีซี มันจะมีอะไรน่าสนใจ แต่ถ้าคุณเคยเห็นเด็กอายุไม่ถึง สิบสอง ปีบิด KTM 65 SX เต็มข้อในสนามคุณจะเข้าใจทันทีว่ารถคันนี้ไม่ธรรมดา จุดเด่นแรกที่ต้องพูดถึงเลยก็คือเครื่องยนต์ KTM 65 SX ใช้เครื่องยนต์ สอง จังหวะขนาด หกสิบสี่จุดเก้า ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำเครื่องยนต์แบบ สอง จังหวะในยุคนี้ถือว่าหาได้ยากมากในรถทั่วไป แต่ในโลกของมอเตอร์ครอส มันคือหัวใจสำคัญเพราะเครื่องยนต์ สอง จังหวะมีน้ำหนักเบาตอบสนองไวและให้แรงดึงที่ดุดันเหมาะกับการแข่งขันอย่างมาก KTM ปรับจูนเครื่องยนต์ตัวนี้มาเพื่อให้เด็กสามารถควบคุมได้ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีพลังมากพอที่จะพัฒนาเป็นนักแข่งระดับสูงต่อไปในอนาคต เสียงของเครื่องยนต์ สอง จังหวะของ KTM 65 SX เป็นเสียงที่แฟนมอเตอร์ครอสได้ยินแล้วรู้สึกตื่นเต้นทันที เสียงแหลมดุดันและบ่งบอกถึง ดี เอ็น เอ ของรถแข่งแท้ๆ การตอบสนองของคันเร่งมาไวมากแค่บิดนิดเดียวรถก็พุ่งแล้ว ซึ่งตรงนี้แหละที่ต้องอาศัยการฝึกและการควบคุมอย่างจริงจัง ไม่ใช่รถสำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยขี่มาก่อน แต่เป็นรถสำหรับเด็กที่เริ่มเข้าสู่สนามแข่งหรือมีพื้นฐานการขี่มาแล้ว ระบบเกียร์ของ KTM 65 SX เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดคลัตช์มือซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับการฝึกนักแข่ง เพราะเด็กที่ขี่รถคันนี้จะได้เรียนรู้การใช้คลัตช์ การเปลี่ยนเกียร์และการควบคุมรอบเครื่องแบบรถแข่งจริงๆ ไม่ใช่ระบบออโตเมติกแบบรถเล็กทั่วไป ตรงนี้เองที่ทำให้ KTM 65 SX เป็นเหมือนโรงเรียนสอนนักแข่งชั้นดี ใครที่ผ่านรถรุ่นนี้ไปได้พอขยับไปขี่รุ่นใหญ่ขึ้นอย่าง แปดสิบห้า SX หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า SX จะปรับตัวได้ง่ายมาก โครงสร้างตัวรถ KTM 65 SX ใช้เฟรมโครโมลี่แบบเดียวกับรถแข่งรุ่นใหญ่ เฟรมมีความแข็งแรงสูงแต่น้ำหนักเบาช่วยให้รถมีความคล่องตัวสูงมาก เวลาขี่ในสนามที่มีโค้งเยอะหรือเนินกระโดด รถจะตอบสนองได้ดีและแม่นยำเด็กสามารถควบคุมรถได้ง่ายขึ้น และลดความเมื่อยล้าในการขี่ระยะยาว ช่วงล่างถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญ KTM 65 SX มาพร้อมกับโช้คหน้า ดับเบิลยู พี เอ็กซ์ เอ ซี ที ขนาด สามสิบห้า มิลลิเมตร เป็นโช้คแบบ upside down ที่สามารถปรับตั้งค่าได้ตามน้ำหนักและสไตล์การขี่ โช้คตัวนี้ให้การซับแรงที่ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นการลงหลุมการรับแรงกระแทกจากเนินหรือการลงจากการกระโดดส่วนโช้คหลังเป็น ดับเบิลยู พี เอ็กซ์ เอ ซี ที เช่นเดียวกันทำงานร่วมกับสวิงอาร์มอลูมิเนียม ให้ความนุ่มแต่หนึบในแบบรถแข่ง ระบบเบรกของ KTM 65 SX ใช้ดิสเบรกหน้าและหลังให้พลังเบรกที่เพียงพอสำหรับการแข่งขัน ควบคุมง่ายและตอบสนองไวซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับเด็ก เพราะการเบรกที่ดีจะช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจในการขี่ ล้อของ KTM 65 SX เป็นล้อซี่ลวดขนาด สิบสี่ นิ้วด้านหน้า และ สิบสอง นิ้วด้านหลังใส่มาพร้อมยางสำหรับมอเตอร์ครอสโดยเฉพาะ ดอกยางออกแบบมาเพื่อการยึดเกาะในสนามดิน สนามทรายและสนามโคลนทำให้รถสามารถถ่ายทอดพลังลงพื้นได้อย่างเต็มที่ ดีไซน์ภายนอกของ KTM 65 SX เรียกได้ว่าไม่ต้องอธิบายเยอะเพราะมาในสไตล์ KTM เต็มรูปแบบสีส้มอันเป็นเอกลักษณ์โฉบเฉี่ยวดุดันเหมือนรถแข่งโรงงานขนาดย่อส่วน ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็ดูเป็นรถแข่งจริงๆ เด็กที่ได้ขี่รถคันนี้จะรู้สึกเหมือนเป็นนักแข่งระดับโลก ตำแหน่งท่านั่งของ KTM 65 SX ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับสรีระของเด็กโดยเฉพาะ ความสูงเบาะประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร น้ำหนักตัวรถแห้งอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสาม กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบามากทำให้เด็กสามารถควบคุมรถได้ง่าย ล้มแล้วพยุงขึ้นมาได้ไม่ยากและไม่รู้สึกกลัวรถจนเกินไป อีกหนึ่งจุดที่สำคัญคือเรื่องของความทนทาน KTM 65 SX ถูกสร้างมาเพื่อการแข่งขันจริง วัสดุทุกชิ้นเน้นความแข็งแรงและสามารถถอดซ่อมบำรุงได้ง่ายเพราะรถแข่งต้องมีการดูแลอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนลูกสูบเช็คคลัตช์หรือปรับจูนคาร์บูเรเตอร์ผู้ปกครองที่ซื้อรถรุ่นนี้ให้ลูก ควรเข้าใจว่ามันคือรถแข่งไม่ใช่รถขี่เล่นทั่วไปการดูแลรักษาจะต้องจริงจังมากกว่ารถบ้าน ในเรื่องของราคา KTM 65 SX ในประเทศไทยราคาจำหน่ายโดยประมาณจะอยู่ที่ประมาณ สามแสน บาทกลางๆ ราคานี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงตามปีรุ่น โปรโมชั่นและผู้จำหน่ายแต่ต้องบอกตรงๆว่ามันไม่ใช่รถราคาถูกแต่ถ้ามองในมุมของรถแข่งระดับโลก ที่ใช้แข่งในรายการเยาวชนระดับนานาชาติ ราคานี้ถือว่าสมเหตุสมผลเพราะคุณได้เทคโนโลยีเดียวกับรถแข่งโรงงานย่อส่วน KTM 65 SX เหมาะกับใครคำตอบชัดเจนมากเหมาะกับเด็กที่มีความจริงจังในการขี่มอเตอร์ครอส เหมาะกับครอบครัวที่สนับสนุนลูกให้เข้าสู่สายการแข่งขัน และเหมาะกับคนที่เข้าใจว่ารถคันนี้ไม่ได้เอาไว้ขี่บนถนน แต่เอาไว้สร้างนักแข่งในอนาคตหลายแชมป์โลกในรุ่นใหญ่ต่างก็เริ่มต้นจากรถคลาสนี้มาก่อน ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ไม่ใช่แค่ของเล่น แต่เป็นเครื่องมือในการสร้างความฝัน KTM 65 SX คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในโลกของมอเตอร์ครอสเยาวชน มันคือรถที่สอนวินัยสอนการควบคุมสอนความกล้า และสอนความรับผิดชอบ สำหรับวันนี้ช่อง Two Wheel Base ก็ขอฝาก KTM 65 SX ไว้เป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ และผู้ปกครองทุกคน ถ้าชอบรถแข่งชอบกลิ่นดินกลิ่นโคลน และเสียงเครื่องสองจังหวะรถคันนี้คือของจริง ถ้าชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Two Wheel Base แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ